กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของบุญธรรมนำโชคนะครับ มื้อนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภกับคุณพ่อสมเนาะครับเนาะ ผีไห้ผีหน้าจะมาบอกตับสมบองวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อครับเด้อ เพื่อความฝันของคุณพ่อสมเนาะครับเนาะอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัล ครับท่านผู้ชม ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคมาไม่เด้อครับเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดมินบุญธรรมนำโชคจะตามหาตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมคือเก่าแล้วครับ ครับท่านผู้ชม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อสมนำกันเนาะครับเนาะ
แม่แม่ที่ออกแปดสี่
ฮะ
แม่ที่ออกแปดสี่
แม่นี่บอกแปดสี่
เอาบอกไปรวดไหลลูก <laughs> หัวเพิ่นเที่ยวโลด
เก้าแปดแม่นบ่หวดนี่ มั่นใจว่าเก้าแปดหวดนี่ น้องเพชรมั่นใจว่าหวดนี่ งวดนี้มั่นใจว่าเก้าแปด มั่นใจเลยแม่นบ่
ฟังฟัง สนใจนั่นไปบ่ได้ไปโรงเรียน
ผสมสวัสดีครับ มาตามต่อได้เด็ก เจ้าที่เด็กพี่ให้พี่หน้า
อ่า
ครับเพื่อเป็นตัวเลขโชคลาภเนาะครับเนาะ
เก้าแปดเก้าแปด
อ่า
พอจำว่าเก้าแปดเก้าแปด
เก้าแปดอะแบบว่าปลาดู จะเทพารักคุณ เขาขาย ร้านกัว ขายแล้วว่าบูตา ว่าหัวหมู หัวเป็ดหัวไก่มาเรียกสอนรับบัว
เนี่ย
ขอ ว่าไอ้เนี่ยใจเด้อว่ากัน ได้ขายดีได้ปักประทาน ลูกกุหลาบ ล้านแปด
เนี่ย
โอ้ล้านล้าน ล้านทอง ล้านทอง
ผู้ใดครับพอจำ
โอ้ก็เหรอเมื่อไหร่
โอ้อำเภอใหม่
ขาย ขายบ้าน ได้ขายแล้วป่วย
เนี่ย
ครับ
เขาเขาไม่เคย
คนมาแก้บนอยู่ดอนพุตาเฮาบ่ครับอ๋อ
จับ เออเออ เขาว่าแก้บน
ครับ
แก้บนแล้ว
ว่าต้องหันบ่
เออกวดเพื่อนนะ แล้วก็จะมาใหม่หรอก ผู้เฒ่าหรอก
ครับ
วัดศิลที่แล้ว
เออเขาเนี่ย
อืม
หัวหมู หัวหมู ก็หลานหลานได้หมูขับรถมา กาป่ากาป่าได้ได้เมื่อใบอ่ะ
พ่อเพิ่นได้ตัวใดเพิ่นทำไมหลายแท้
ใช่ ใช่เก้าแปดมาจาก
ว่านี่
เออเก้าแปดข้างล่างนะข้างล่างมาจาก
เน้นข้างล่างพร้อมเก้าแปดตัวเดียว
เก้าแปด
ครับ
เอ๊ะเอ๊ะเขาบอกที่เรา
ว่าบอกว่าแล้ว
โอ้ที่
ครับ
พ่อ พ่อพันพ่อพูดพูดอะไรนะโอ้โหตา เอ็กซ์เรย์ลาวะ เก้าแปดเก้าแปด
อ๋อจอมปลวกดอนภูตาเฮานั่นบ่ครับเนาะ
โอ้โอ้
สิดื้อเลย
ครับเพิ่นก็แม่นอยู่เนาะครับเนาะเพิ่นบอกเลขแม่นอยู่
โอ้ย แม่นตัว
ครับ
ว่า ใจแปลมาใจจะมาทำพ่อบูตา ใจเธอไหน เก้าแปดเก้าแปด
อืมเพิ่นได้เก้าแปดเนาะ
พอสิถามมาถามโทรมาถามเลย เจ้าขายปลาทู
ครับ
ปลาทู ปลาละกุน ครน โลกขึ้นมา ลานลาดทอง
ครับ
บักประทาน ลูกกูรอด ซื้อ ซื้อแล้วขาดโตมาเนี่ย เจ็ดสัน
ครับ
นี่ตะเบียนสะพานเลี้ยง
เรามีโชคมีลาภเนาะครับเนาะ
สูงกับฝันกับฝันเกี่ยวเนี่ยจังหน่อยนะ
ครับ
เป็นเสียสีจังหน่อยนะ
ครับ แต่ว่าพอสมบ่ได้ฝันเลย
ฝันก็ทำมันละฝันก็แบบว่าจัง อันนี้ละ
เออสิว่าซำนั้นฝันแบบใดเถาะ
ฝันว่าจะย้ายไว้เด่นเฮียนนี่นะ
ฝันว่าย้ายมาเล่นอยู่เฮือน
หากวนเพิ่นนั่งดีเด้หากวน
ครับ ครับ
เพิ่นมาอยู่แต่ว่าเห็นคนไปหลายคนเป็นนั่งดีนะ
อ๋อครับ
ไอ้นี่มันบ่ออกอีตัวเรียกจนว่าเนาะ
ครับ แต่ว่า
บาดนี้เพิ่นบ่นั่งดีที่ว่าสิ
ครับ
โตนะ
อ๋อแต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกตัวเลข
บ่
ครับ
แต่ว่าแต่เพิ่นมาเฮียนดี
ครับฝันว่าย้ายมาเฮือน แต่บ่ได้หลีเลย
บ่เห็นดี
ครับ
แต่ว่าสิแม่นบ่แม่จังว่าว่า
ครับ
แล้วสิไปทำบุญให้เพิ่นละมาแรงมือเจ้าเนี่ย
ครับ เป็นบุญเขาว่ารับดินเนาะครับเนาะเป็นบุญเขาว่ารับดินพอดี
ทำงานก็สินั่น
ครับ แต่ว่าผสมเนี่ยมักมักตัวเก่า
โต
ตัวได้กว่าผสม
หาแปด
ห้าแปดตัวเก่าเนาะครับเนาะ งวดนี้ย้ายมาหาบ่หลีเลย
บ่ดี
อ๋อไม่เห็นเลยบ่ครับ
หากวนเพิ่นนั่งดี มันเห็นคนไปหลายนะหรือนั่งดีอ่ะดีเนาะเนี่ย
ครับ อืม
มันแม่นบ่ว้าวก็สิย่ำก็เก่าเลยเนาะ
คำว่าย้ายนี่เป็นแม่หรือว่าเป็นอ่าพี่ให้พี่หน้าครับ
แม่
แม่คักๆนี่อ๋อแม่มาหา
ครับผู้มือแม่ครับครับ
ครับ
ผมก็ท่านได้เก็บบุญเพิ่นนะ
ครับครับ เพิ่นก็เลยมาหามันเนาะครับเนาะ
โอ้เพิ่นก็ได้ร้อยอยู่นี่ร้อยกว่าปีนี่
ครับ อุ้ยคุณคุณยายอะนะครับเพิ่นซื้อคุณยายหยัง
ฮะ
คุณยายหยังครับ
ให้กันแดง
อ๋อยายจันแดง
เพิ่นได้ร้อยปี
ร้อยเท่าใดครับจำเศษได้อยู่บ่
เจ้าก็สิประมาณร้อยกว่าอยู่ดอกเจ้าเขาเจ้าให้ร้อย
ร้อยเต็มอ๋อครับ โอ้เพิ่นก็อายุยืนเนาะครับเนาะ
เงินอยู่ดิ
ครับ
คือช่วงนี้แล้วคุกขั้วน้ำเก่าก็ว่าธรรมดาเนี่ยบานผู้เก่ามันเริ่มหลงหน้าหลงหลังเนาะ
ครับ
เพราะว่าตายว่ากินก็ว่ากิน
ต้องซอยเพิ่นเนาะครับเนาะ
แล้ว
ซอยเพิ่นเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่าง
เฮ็ดคักอยู่
ครับ เพิ่นน่ะน่าจะไม่โชคให้ลาภอยู่เนาะครับเนาะ
ว่าคิดว่าอยู่นะ
ครับ
ไอ้น้องกันจะมีสองคน ใหญ่คนหนึ่งก็ตายยังคนหนึ่ง ที่อยู่กัน
ครับ อันนี้พ่อเห็น ตรงๆแล้วในความฝันสิเห็น
ยังไม่มีบ้านเลขที่แล้ว
อ๋อ
เออเป็นบ้านเลขที่เขาตัวเก่าเถอะ
ครับ
แต่เท่านั้น
เห็นอยู่เฮือนบ้านเลขที่ห้าสิบแปด ครับ
เพชรเพชรนี่แม่เพชรอีกข้างตาเนี่ย คนไปยุ่งคนไปน้ำแมวไป
อย่าบอกไป
อ่า
แล้ว
บอกเรื่องที่ตัวเก่า
อัน
คือตัวเก่าเนี่ยเนาะครับเนาะ
อันน่ะจ้าแต่เดียวก็ดีละ
ครับ โอ้แต่ว่ากระเตียอยู่หรอกเพราะว่าเพิ่นเปิดเผยโตเนาะครับเนาะ เพิ่นบ่ได้หลีคือเก่า
เออครับมันดี
ไม่เห็นเลย
คนมันนั่งดีเขาก็ไปหลายๆนั่งดีอยู่ตั้งทีว่า
ครับ ครับ
โอ้ยคือดีได้เลยวะ แต่ตอนนั้นไปเลยล่ะ
ครับ
แต่บ้านเลขที่ก็หาแปดแต่คือก็หาแปด
ครับ แล้วเป็นตัวเลขโชคลาภเนาะพอเนาะ
ว่า กี่โมง
เพื่อหมานเพื่อมีโชค
หามัน
มักตรงมาบอกตรงๆนะอื่นไปนะมักตรงนี้
เนาะว่าเมื่อนใจว่าอยู่ ใส่ชุดสันโอ้ยเอิ้นมันใส่เสื้อเด้อเราว่าสันโอ้ย
<laughs> ครับ
งานเราบ่เป็น
คุณยายบอกเลยเด้อคุณยายเด้อ
ออกมาอย่างไรยังงานดีๆเลยโอ้ยเราบ่บังคือเงี้ยได้
แม่อุ้ย ครับ บอกเป็นตนเป็นโตยายร้านตีปริศนาอยากไร
เออก็ดีเลย
ผสมกับเอาบานเลขที่อย่างเดียวแล้วบาทนี่ห้าสิบแปด
เออฝึก มันฝึกมันฝึกกันจีมันว่าค่อยจีกันนะบ่เพิ่นฝันมันฝันอยู่
ครับ ครับ
เออบ่เพิ่นเมื่อที่ฝันเลยว่าจับปลากันข้างนี้กับปลาคอข้างนี้กับปลาลูกเนาะ
ครับ
เจ้าบ่ไดีนึกตัวนะเออมันก็จะจีว่างไงเท่านั้น เออ ฝันแต่ตอนนั้น
ครับ
ฝันจะเกิดเลขก็ ก็เลยบ่มาซ่านะ
ครับ
อันที่จีว่าเรียกกันทั้งนี้ก็จีหาแปด
ครับ
ปลาลูกกับมือ
ครับ
ทั้งนี้ก็เจ็ดได้เลยล่ะปากว่าเจ็ด
อ๋อประคอนเป็นเจ็ด
เจ็ดห้าเท่านั้นอ่า
อืมเจ็ด
ก็เท่านั้น
ว่า
ห้า
เจ็ดเลย
อ่า
ครับ
ว่าไปเจ็ดเลย
ทั้งวันเดี๋ยวก็มีเท่านั้นล่ะฝัน
ผสมฟันจะขึ้นเนี่ยความฟันเนี่ย
ฝันจะโดนเลย แต่
ฟันตองหวดมันนะ
ต้องงดนี่
อ๋อครับครับ
ขับมอถือซ่านะ
ครับครับ แต่ว่าฟันอยู่ฟันไว้จับปลาครั้งหนึ่งจับปลาดุก
เออจับปลาอยู่จับปลาลูกกับปลาคอข้างละตัว
คางละโตอีกฝั่งหนึ่งจับปลาคอ
ขับว่าดินดีจริงยิ่งเออว่า
ครับ
แม่เรียกอยู่ว่าเออว่าดินได้กำยิ่งจริงยิ่งก็ว่าห่วย
บดินเลยแม่นบ่ครับ อ้าว ตีความฝันนำกันเด้อบัดนี้เด้อ
แม่นว่าเนี่ย
ห้า ห้าอย่างกับห้าเจ็ด
เออกะจีก็นั่นนะตัวกันว่าคุณกี่ปีวะจอน
ครับ จับปลาดุกกับเป็นตัวอย่างพอ
คุณรู้กะจีจักไหนแล้ว
ก็ไม่เจ็บเลย
เออ
โรคตี
ยังเหรอจะไปกี่ปี
ตี
ครับ
เออ
โรค ตีห้า ปาน
ปลาซิตี้เน้นๆคือแปดเนาะครับเนาะปลานี่แปดเมื่อนี่
ปลาดุก ปลาดุก
ห้า
นี่ก็หาแล้วนั่นแหละเพราะว่ามันบดีนะตัวนี้
ครับ ครับบดินอยู่เลยแม่นบ่
เออยังได้หีตมเลยจกขึ้นมากำอยู่ที่นี่
กำทั้งสองมือเลย
ว่าซ่าหน้าโอ้ไม่แล้วว่ามันขี่ว่าเป็นได้ว่า
<laughs> ครับ
แต่ทั้งนั้นท่านตัว
ครับแล้วผสมกับมักแปดห้า
เออ
ห้าแปดคือเรา
ห้าเจ็ด
หาเจ็ด
ห้าเจ็ด
เออหาเจ็ดก็ถือ
นี่
ครับ
ห้าแปดบ่ถึง
เออ
ห้าเจ็ด
อ่า หาเจ็ดหาเจ็ดก็แล้วแต่
แปดเป็นเจ็ด เจ็ดเจ็ด
มันก็อยู่รอแถวนี้แหละกันนะ
นี่
ปลาคอนั่นมีเจ็ด
เจ็ด
มือกับห้าเป็นห้าเจ็ด ปลาดุกเนี่ยบ่มีเจ็ดนี่เป็นตัวไหน
นี่ นี่ ถึงแล้ว นี่
คือก็ได้พ่อ
ข้างล่าง
ห้าเจ็ดบอก
ข้างล่าง
ข้างล่างนั่น
<laughs>
ข้างล่างกันลำมัน
ครับ
มันก็มีล่างก็บนท่านแหละไม่ได้ไล่ตัว
ครับ <laughs> ไม่ได้ตัวที
เออ
นี่
แต่ผสมเลยคิดว่าเป็น ห้าแปดก็เป็นครับ
เอ๊ะแต่ตอนนั้นหาเจ็ดกันละ
ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดกับห้าแปดนาะครับเนาะ
มันอยากไปถือที่ยังสิมวนนะเราบ่ถือยากเสีย
ครับ
งวดทุกคนเลยโว้ยเสียดายอยู่เนี่ย มันหนักกินเกลือ
วาง
บาดวังเออโอ้ยกับว่าสันมันก็แห้งเลย
ไปแล้ว วาง
<laughs> ฟันถึงไล่งวดเนาะครับเนาะ
เออเออ ว่ามันหันกับมันกันมันนั่นมันกับมันแต่นั่นอยู่โอ้ยพ่อเสียดายเลยเนาะ ว่ามันเรียกมันก็หลายตัวเขาจะมันมาน้ำอยู่เอามาสั่นกันเงียบเลยก็จีบ่คิดหรอก
ยังติดอยู่นะครับสองตัวคนเนาะ
เออยังติดอยู่เนาะโอ้
ครับ
จังไดจังกันนั่นเลย ตุ้มอยู่ในวันของกากาแล้วแปดแล้วมันสิแจ๊สีเสีย
<laughs> รุ่นกันมาสั่นปะครับ
โอ้ยรุ่นน้องกันเจ้าเจ้าคน
ครับ
จะได้จังว่าตามมาเลยโอ้
แต่งวดนี้ผสมเนี่ย มัก ห้าแปดที่สุด
เออหา
ห้าเจ็ดตัวรองเนาะครับเนาะ
ตอนนั้นนะมีหาจะต้องหาแปดต้นนะ
ได้กำปลาสองมือเลยแต่ว่าครั้งนึงเป็นปลาคอครั้งนึงเป็นปลาดุกเนาะครับเนาะ
ห้าเจ็ด
แล้วบ่ดิ้นได้บ่พอ
อืมอยู่ที่นี่
อยู่กิ่งนิ่งเลยแม่นบ่
แต่มันซื้อเรื่อยมันซื้อแล้ว
ครับ
มันสิซื้อมาสวยวันเปิดเบิ่งหมดแล้วคือ บุรินทร์ตัว
<laughs> อยู่
อยู่จริงนะ
อยู่กิ่งนิ่งเลยแม่นบ่
ดึงกันว่าจากขี้ตมมันรู้มันรู้ก็ว่าตัวน้อย
ครับ
เอาว่าพี่นั่นตัวกำหน้าตัวหางบุรินนะ โอ้ยมันตายแล้วก็เป็นซื้อเลข
ครับ
ซื้อเลขกันซื้อเลขไปแล้วมัน
พอจำเพิ่นตีห้าเจ็ดแต่พอสมมันตีห้าแปด
ครับ
ห้าเจ็ดห้าแปดนะครับเนาะ
แค่นั้นนั่นนะ
ครับ ขอให้ความฝันของคุณพ่อสมเป็นตัวเลขโชคลาภเด้อครับ เด้อ
งาน
ก็มาตีความฝันนำกันเนาะผสมเนาะแต่จับปลาสองมือแต่ว่าคางหนึ่งเป็นปลาคอคางหนึ่งเป็นปลาดุก
เออ
ให้ตีเอาเด้อครับ เด้อ <laughs> ช่วยกันตีความฝันนะพอเนาะ แต่ว่าคุณยายเนี่ยปรากฏตัวเห็นได้งวดนี้
เป็นคือย่ำ
ครับ เห็นอยู่แต่ว่างวดนี้เพิ่นบ่รี แม่นบ่ครับ ครับ
ตายแม่นแล้วเนาะตาเนาะเอ้ยมาเลยเถอะ เอ
<laughs> ห้าเจ็ดนะฮะ
้ย ตายังมันถึงแล้วเอากระทิ่งเนาะตาเนาะโอ้ย
ห้าเจ็ดห้าแปดนะพอเนาะ ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขแนวทางประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเป็นความฝันของคุณพ่อสมเด้อครับเด้อคุณพ่อสมเพิ่นกับฝันได้ตัวเลขนะครับ ห้าแปดและห้าเจ็ดนะครับห้าแปดและห้าเจ็ด ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบนะครับตัวเลขความฝันของคุณพ่อสมก็เอาไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ แอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อ การลงทุนก็มีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีและตลอดไปอย่าเจ็บอย่าจนขอให้โชคๆมั่นๆกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ